สวัสดีนะคะ วันนี้แม่พามานะคะ ซื้อกับข้าวนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าที่นี่ขายยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนของฟู้ดคอร์ทนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ มีขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีอยู่ประมาณเกือบสามสิบกว่าร้านเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านบักกุเตนะคะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นหมี่เป็นโจ๊กนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ปลา อะไรนะคะ แบบนี้นะคะ ฟิชบอล อันนี้ก็จะเป็นข้าวนาซิลาม่านะคะ เห็นไหมเขาจะเขียนนาซิลาม่านะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เหมือนที่แม่ทำนะ นี่เลยค่ะ มีไก่ทอดนะคะ มีข้าวมันไก่หมู กรอบนะคะ นี่ แม่สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เส้นหมี่นะคะ ที่เขาทำเองนะ เขาเรียกว่าแพนหมี่นะคะ ไหนไหมแพนหมี่นะคะ pork noodle เดี๋ยวแม่ก็จะมาสั่งนะ อ่า มีหลายอย่างมากมายเลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเผ็ดหน่อยนึงนะคะ แบบนี้จะเผ็ด เห็นไหมรสชาติเผ็ด ที่นี่เขาจะชอบกินปลา ปลาเล็กๆอ่ะ ปลาที่แม่เอามาทอดปลากระจังนะ แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเดินดูโซนนี้กัน มีตีนไก่ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเหมือนร้านเมื่อสักครู่นะคะ ขายหมี่ขายโจ๊กนะ นี่ ขายหมี่ขายโจ๊ก แล้วก็ขายเกี๊ยวทอดนะคะ หมี่ที่เขาจะฮิตแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อปลานะ แล้วเขาก็จะมาเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาค่ะ แต่เขาเอามายัดพวกพริกพวกมะระ แล้วก็อะไรนะมะเขือ ใส่ลงไปนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ขายข้าวผัด เห็นไหมหน้าตาอาหารน่าทานไหมคะ นะข้าวผัดขายหมี่นะคะ ผัดหมี่นะคะ พวกนี้นะ ไก่ทอดไอ้นี่ก็คือชาก๋วยเตี๋ยวก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นี่เดี๋ยวแม่จะมาสั่งนะ 我要这个下个家
打包
啊，打包一包
啊，可以辣啊。
ฮะ可以นี่นะคะเขาถามว่าเอาเผ็ดไหมมันก็บอกว่าเอาเผ็ดนะคะ นี่เลยชาก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือผัดก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็จะมีหอยนะคะ หอยแครงแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปด้วยนะ นี่ข้าวผัด ก็จะเป็นข้าวผัดแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนโอเคแม่กล้องหมุนไวนิดนึงนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายน้ำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดูแล้วบอกหุยหลายอ่ะแล้วก็เดี๋ยวแม่พาไปดูโซนขายอาหารนะคะ มีเพิ่ม เมื่อก่อนนี้จะมีร้านไทยด้วยนะคะ ตอนนี้เอ่อไม่น่าจะมีแล้ว ร้านไทย อันนี้ก็จะเป็นโซนของขายอาหาร ตักใส่กล่องเขาเรียกอะไรอะคะ ร้านข้าวแกงอะบ้านเราเนาะ ร้านข้าวแกงนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ทางมาเล นี่นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ แม่ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ กับข้าวที่นี่กับที่ไทยนะ แต่ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้นะ ตอนเย็นคนจะเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ขายพวกโรตีนะคะ นี่ก็จะมีพิซซ่า มีต่างๆนะคะ นี่ยาวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่เดินไปเอาข้าวมันไก่นะคะ ที่แม่ได้สั่งไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวมารอ uncle กัน uncle ไปไหนแล้ว นี่นะคะ แม่สั่งไปข้าวมันไก่กับข้าวหมูกรอบนะคะ รวมกันนะ กล่องละเจ็ดสิบบาทนะคะ สองกล่องก็ร้อยสี่สิบค่ะ ตัวสาว โอเค ตอนนี้นี่นะคะ ข้าวมันไก่ของแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเงินทอนนะ เดี๋ยวก็จะไปเอาผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่แม่ได้สั่งไว้นะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ ที่ร้านผัดก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เนี่ยค่ะที่แม่บอกเห็นไหม เขาก็จะเอาเนื้อปลานะคะ เอามาบดนะ แล้วก็เอามายัดใส่พวกผักต่างๆนะคะ กระเจี๊ยบนะคะ มีมะระ มีพริก แล้วก็มีมะเขือนะคะ นี่เลย หน้าตาอาหารนะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ 可以了吗？多少อังเคอร์
好了，好了，好了。
นี่แม่ก็ได้แล้วไวไหมคะผัดก๋วยเตี๋ยวไวมากนะคะ
来，谢谢。
可以谢谢你โอเคไปทีนี้แม่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวพาแวะชมแวะเที่ยวนะคะ ในประเทศมาเลเซียนะคะ ที่แม่ได้อยู่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะโอเค แม่ขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่นะคะ แม่ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ชาก๋วยเตี๋ยวของประเทศมาเลเซียนะคะ นี่นะคะ ตรงปกหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ นี่ก็มีนะคะ อะไรอะหอยแครงนะคะอ่าแล้วก็มีลูกชิ้นปลา มีไข่นะคะ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ มีอยู่แค่นี้นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ยังไงแม่ก็ขอตัวทานก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย